ปีใหม่ครับจุดพลุกันวุ่นวายก็จุดไม่เป็น มีวิธีการจุดพลุครับนี่ครับเขาจะตั้งเสา
ไปไหน ไปพี่คิวอะ
เอาชวนมาตัว
คิวเอาไฟแช็กอยู่เลย
ตั้
เอาใจให้จังสั้นเอาด้วย
งเสา
โอ้ยแล้วก็แลนหนีเอา
นี่คือพลุครับ
บ่แล้วมันแรงบ่ทันจะไป
พลุกี่บาท350 บาทมั้ง8 นัดความแรงระดับไหนลูกความแรงระดับไหน
ระดับ S
S เหรอ ไม่ละพี่ว่าพ่อว่ามัน300นะ นี่ครับตั้งเสาก่อนครับฝัง ไม้ไผ่ฝังให้มันแน่นเป็นฐานอ่ะ นี่ครับ แล้วก็พันเข้าไปใน พันพลุเนี่ยที่จุดอ่ะ ก็มืดเหรอวะ โอ้เปิดไฟ <laughs> นี่ครับ พันให้มันแน่นเลยครับเทปใสพันครับเสาที่เราตอกกับพื้น วันนี้มัน8 นัดนะครับมาดูว่ามันจะ แรงระดับไหนนะครับ ดูคลิปต่อไปนะครับ คลิปแรกคือการจัดตั้งครับการเตรียมจุดพลุครับนี่ครับนักจุดมาแล้วครับ
อย่าเพิ่ง เอาออกก่อนเอาออกก่อน เอาอะไรออกก่อน
คุณมีความกล้าแค่ไหนครับ
เอาสนุกออกมาข้างนอก
คุณมีความกล้ากี่ดาวครับ
เอาสนุกออกมาข้างนอกให้จะคุยดิ
<laughs>
เอามาตีกันแล้วนะ
นี่ครับ
ตีกันเลยอ่ะ
แล้วแกะอันนี้ออกมาครับ
ให้มันติดกันเลยมันจะได้
แกะที่เขาซีลไว้
ถือกัน
นี่คือชนวนของมันเอาชนวนที่2 อัน
มันก็มีสองอัน
สองอันแล้วเขาจุดสองอันพร้อมกัน
ฮะ
มันจะถือสองอันบ่รู้
จุดกัน
คือการทั้งสองอันนั่นแหละ
จุด2 อันหรืออันเดียว
ทั้งสองอันนั่นแหละ
ถ้ามันตีอันเดียวอ่ะ
ไม่ใช่ นี่จะมี2อันครับชนวนต้องให้มันเขาต้องจุด2อันเลยป่ะทุกนั่นน่ะ
ต้องอันนั้นเนาะ พร้อมกันเลย
พร้อมกัน อ๋อทำไม่ยาวๆไม่ที่จะจุด
เฮ้ยลุงได้บ่
ต้องให้เกียรติว่าจุดแรงๆนี้เลยเนาะ
แล้วก็วิ่งหนีโอเค
ไปนะครับไปหน่อย
เอาเลยป่ะลูก ดูครับความแรงขนาดไหนครับ โอ้มันดับ โอ้มันดับ โอ้สวยครับ <laughs> มันดับ อันที่สอง โอ้สวยงามจริงๆโอ้ยสาม โอ้ อันสี่ ห้าเอา หกครับ ทั้งหมด8นะครับ
โอ้ เอาสว่างสวย
โอเคครับ
ปีหน้ารวย
โอ้สวยนะครับ อันที่8เนี่ย7บ่เดี๋ยวไม่อยู่8ลูก โอ้แล้วสุดท้าย สวยครับ
เมื่อไหร่บอกว่าเราลูก
อ่ะสัมภาษณ์รู้สึก ตกใจ อ่ะนักจุด เป็นไงสัมภาษณ์ไอ้แตก